สวัสดีครับ ผม
สวัสดีค่ะ
ผมช่องพ่อน้องไอแม่ไอนะครับผมวันนี้พามาต่อยมวยกับพี่นันนะครับ โอเคครับผม
ฝากช่องด้วยนะคะ
ครับ3 นาทีครับ โอเคครับโอเคไปครับ10 and 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4ปัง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 ฟันศอกปักอีปักอีครับ ตามบังฮึบขึ้นมายับอีครับฟันศอกปักอีครับนั่นแหละครับสองทีปังปังสองทีปังปังขึ้นมายับอีนั่นแหละครับ อย่าไปครับครับตีเขาครับชับดี มือคือมือฟันศอกชับดีชับนั่นแหละยับ สองทีครับเฮ้ยยับ ยับดีโยกปึ๊บไอ้อัพตีเขา ฮึบ ฮึบจับคอกระชากหนึ่งสองดี ยับดี จับขา ต่อยหมัดอัพฟันศอกอัพตีเขาฮึบเบียงฮึบยับโอ้ย ฮึบ ฮึบซ้ายด้วย อัพดีไป อัพดี อัพฟันศอกยับดีฮับนั่นแหละยับดี โดนนักมวยโดนต่อยแล้ว อัพ อัพเฮ้ยเฮ้ย อัพเอา อัพ อัพ อัพฟันศอกฮับดีฮับดีสองทีครับฮับ ยับดี1 นาทีสุดท้ายสองที ฮับ ฮึบดี อย่าไปฮับ อย่าไป ฮับฮับสอง ยับ ยับกระชากคอ ไอ้ฟันศอกปักเอ้ ปักเอ้เอ้ฮับฟันศอกชับ ชับเอ้ ยับเอ้ โอเคครับผมอ่ะซ้าย10หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 10หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10โอเคครับโอเคสุดยอดเลย